ความเดิมตอนที่ 5 อ้ายฟ้าร้องชอบที่จะนำควายไปเลี้ยงที่วัดบ้านปาง และใจก็อยากจะบวชเป็นสามเณรตั้งแต่ยังเล็กแต่ไม่มีใครที่จะอยู่ช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานจนกระทั่งอ้ายฟ้าร้องค่อยๆโตขึ้น อ้ายฟ้าฮ้องไม่สนใจเรื่องเที่ยวชอบที่จะช่วยพ่อแม่และทำงานหนักราวกับจะอย่างรู้ว่า ในชีวิตของเขานั้น โอกาสที่จะทำงานรับใช้ตอบแทนพระคุณบิดามารดานั้นมีน้อยมาก กระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2439 ไอ้ฟ้าฮ้องเป็นหนุ่มฉกรรจ์วัย 17 ปี ความเปลี่ยนแปลงก็มาถึงชีวิตเขา ด้วยความฝังจิตฝังใจในสิ่งที่เขาได้พบเห็นจากวัดบ้านปางมาตั้งแต่เด็ก วันหนึ่งไอ้ฟ้าฮ้องจึงบอกกับผู้เป็นบิดาว่าตนอยากจะบวช ซึ่งคำของไอ้ฟ้าฮ้องนี้มันไม่ประหลาดใจเลยสำหรับนายควายและนางอุสาบิดามารดาเลย เพราะทั้งสองรู้ดีว่าสักวันหนึ่งจะต้องได้ฟังคำของนี้จากไอ้ฟ้าฮ้อง เพราะทั้งสองได้รู้และดูจากพฤติกรรมของไอ้ฟ้าฮ้องมาตั้งแต่เด็กแล้ว เป็นสิ่งที่ยืนยันแน่ชัดว่าชีวิตของลูกชายคนนี้เห็นทีจะต้องอยู่ในผ้าเหลืองแน่แท้ ในหนังสือเก่าที่เขียนถึงประวัติครูบาศรีวิชัย มีอยู่ถึงตอนที่ว่าตัวบิดาหรือนายควายได้ถามลูกชายว่า ทำไมถึงอยากบวช ไอ้ฟ้าฮ้องได้พูดถึงสิ่งที่ไม่น่าจะมีอยู่ในหัวเด็กหนุ่มเลย เพราะหนังสือก็ไม่ได้เรียน แต่ไอ้ฟ้าฮ้องตอบพ่อว่า การที่อยากบวชก็เพราะเห็นว่าพ่อและแม่ครอบครัวพี่น้องที่อยู่ทำไมถึงมาอยู่ในที่ทุรกันดารเช่นนี้ พ่อและแม่ยากจนทำไมไม่ไปเกิดอยู่ในเมืองมีเงินทองร่ำรวย เขาคิดว่าเรื่องเช่นนี้เพราะในชาติปางก่อนได้สร้างและสะสมกรรมดีไว้น้อยนัก ชาตินี้จึงต้องลำบาก ฉะนั้นการที่อยากบวชเรียนไม่ใช่หลีกหนีความลำบาก เพื่อไปหาความสุข แต่ต้องการร่ำเรียนประพฤติปฏิบัติธรรม และกระทำความดีในทางพระ เพื่อที่จะให้กรรมดีนั้น เป็นอานิสงส์หรือเนื้อนาบุญแก่บิดามารดาที่จะมีผลส่งไปชาติภพต่อไป เมื่อไปเกิดใหม่ จะได้ไม่ต้องลำบากอย่างชาตินี้ครับ ดังนั้นถึงแม้ว่าไอ้ฟ้าฮ้องจะเป็นกำลังสำคัญของครอบครัวก็ตาม นายควายและนางอุสา ก็ยินดีให้ลูกชายไปบวชเรียนสมความปรารถนา ซึ่งโดยปกติแล้วคนเมืองชาวเหนือนิยมให้ลูกบวชเอน ทั้งนี้ก็เพราะความนิยมที่ว่าบวชเอนนั้นสามารถบวชเรียนได้ตั้งแต่อายุ 8-9 ขวบขึ้นไป เด็กชายในวัยนี้ย่อมบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่มีราคีใดๆ ไม่เหมือนยุคปัจจุบันนี้ การได้บวชเรียนในพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นการบวชเอนหรือบวชพระก็ตามเมื่อบวชแล้ว ก็จะมีอานิสงส์แรงส่งผ่านมาถึงผู้เป็นพ่อและแม่ คนชาวเมืองเหนือแต่เดิมจึงจัดพิธีบวชเอน หรือเรียกกันว่าบวชลูกแก้ว มีพิธีการอย่างใหญ่โตยิ่งกว่าการบวชพระ ส่วนของไอ้ฟ้าร้องนั้น ใช้พิธีบวชเรียบง่าย ไม่มีการแห่หรือจัดพิธีแต่อย่างใด จบตอนที่ 6 ไว้รอรับฟังตอนต่อไปได้นะครับวันนี้สวัสดีครับ